ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อย กว่าจะกลายเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ ให้คนไทยได้ชื่นชมเหมือนทุกวันนี้ โดยเฉพาะวงการเทนนิสอาชีพ ขึ้นชื่อเรื่องความโหดในเกมการแข่งขัน มาจนถึงความทรหดตลอดเส้นทาง โยกย้ายตัวเองเพื่อไล่ล่าความฝันไปทั่วทุกมุมโลกเลยครับ ไปเปิดใจเหล่าดาวดัง ถึงประสบการณ์เสียว เหตุการณ์ประหลาด วันที่โชคร้ายกลายเป็นดี นึกถึงแล้วยังอมยิ้มได้ ไม่ว่าวันเวลาเหล่านั้นจะผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วก็ตาม เริ่มต้นกับซุปเปอร์ปิ๊ก ดนัยอุดมโชค ครั้งหนึ่งบินไปแข่งที่แอฟริกาใต้ ตัวไปถึงที่หมายเมืองโจฮันเนสเบิร์ก แต่กระเป๋าเดินทางและอุปกรณ์ทำมาหากินทั้งหมดไปลงที่เมืองเคปทาวน์ซะงั้น
ต้องไปยืมไม้เทนนิส ยืมชุด ยืมรองเท้า คืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้แข่งอะครับ
กางเกงในอะพี่
กางเกงใน น่าจะใช้ของต้นตองมา หรือไม่ก็ไปซื้อผมจำไม่ได้อันนี้ ไม่ได้ใส่รายละเอียดเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนั้นก็ไปกับต้นตองด้วย ยืมอยู่เพื่อนๆอย่างนี้แหละครับ แล้วก็แข่ง
แข่งนะฮะ
แข่งครับผม อันนั้นไปแข่ง Challenger ครับแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญ ก็เข้า quarter แต่พอไม้ตัวเองมาปุ๊บ แพ้เลยครับ อาจจะเหมือนกับเอ้ยมันมันเริ่มคุ้นชินกับไม้คนอื่นแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เลยแพ้
ชิน
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นทริปที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จโดยอุปกรณ์ของคนอื่นดีกว่าครับ
ตอนนั้นพี่ปิ๊กเองก็เรียกว่ากำลังวัยรุ่นนะยี่สิบกว่าๆก็มีเริ่มมีความรักแต่ว่ามันไม่เหมือนสมัยนี้มีลงมีไลน์มี
ครับ ครับ
Messenger ติดต่อกันได้ตอนนั้นคุยกันยังไงอะไรยังไง
ครับ อีเมลครับ ก็อีเมลปุ๊บพิมพ์เสร็จปุ๊บก็กด
ทำยังไงกัน
enter ปึ้ง แล้วก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ค่อยมา <laughs> ค่อยมาตอบใหม่ <laughs> คือแต่ก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนตรงนี้คือไปปึ้งตอบกลับปั้งไปปึ้งตอบกลับปั้งไปแต่ก่อนคือมันตึ้งก็รออีกวันหนึ่งแล้วก็เราก็ไปทำอะไรของเราซื้อเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็กลับมาเช็คดูที่เอ้ยมีเมลมาไหมมีอะไรไหมถ้ามีก็คุยกับปึ้งแล้วก็กดตึ้งแล้วก็รอไปอีกวันหนึ่งก็กลับอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็อาจจะเป็นผลดีกับนักกีฬามากกว่านะ
ใช่ครับใช่มันทำให้เราสมาธิอยู่กับเกมการแข่งขันมากกว่าญี่ปุ่นเนี่ยไปทีไรผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมันมันมันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราอะเราชอบเป๊ะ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 ญี่ปุ่นนี่เป๊ะมากนะครับอย่างเช่นงานเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มสองทุ่มปุ๊บบางทีเหลืออีกหนึ่งนาทีเขาก็ยังไม่พอหนึ่งปึ้งเขาพูดเลยประกาศเลยคือญี่ปุ่นนี่คือเป๊ะรถบัสจะออกนี่คือเราจะไป late หนึ่งวิสองวิไม่ได้เลยครับเราต้องไปก่อนพอนาฬิกาเขาบอกออกแปดโมงปุ๊บเลขห้าสิบเก้าปุ๊บเขาเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วพอแปดปึ้งคือปุ๊บไปแล้วผมเคยพลาดเพราะว่าไปช้าไปประมาณสามสิบวิ
สามสิบวิ
เขาไปแล้วรถไปแล้วครับก็เลยต้องนั่งแท็กซี่ตามไปและแท็กซี่ญี่ปุ่นแพงด้วย
ข้ามจากญี่ปุ่นสู่จีนแผ่นดินใหญ่ น้องลัก ลักษิกาคำขำ มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษา และเที่ยวบินล่าช้า ไปจนถึงโดนยกเลิก
มันเหมือนเหมือนมัน cancel ไปเลยวันนั้นนะพี่ แล้วทุกคนก็ไปโรงแรมแล้วอะไรเงี้ย เราก็ต้องอาจจะนั่งโง่ๆอยู่ที่สนามบินโดยที่ไม่รู้ว่ามัน cancel แล้วทั้งวันอะไรประมาณเนี้ยมีเรื่องที่เป็น flight อ่ะบ่อย ตก flight บ้าง flight เลื่อนบ้าง คือส่วนใหญ่จะเป็นในในจีนอ่ะโดนเยอะ
แล้วเราเรียนรู้ว่าเราต้องแก้มันยังไงเรื่องนี้
มีเพื่อนเป็นคนจีน
วิธีแก้เหรอ
<laughs> ให้มัน translate ได้ คุยหน่อย บอกว่าเออพูดอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มัน translate ได้
อ๋อต้องรู้จักเพื่อนคนจีนเลย
ใช่
นี่คือวิธีแก้ปัญหาของเรา
ใช่ ให้รักเรียนจีนหน่อย
แก้ได้ไหม แก้ได้
ก็แก้ได้อยู่ก็แก้ได้อยู่ ถ้ามีเพื่อนที่ช่วยพร้อมช่วยมันก็โอเค แต่บางทีถ้ามันคนเดียวเลยอ่ะมันยากอะพี่ แล้วก็เคย ไปกับ พี่อีฟกับเอิร์ธอะมีครั้งหนึ่ง flight จากเมืองเนี้ยไปอะมันเต็มก็เลยต้องนั่ง bus แปดชั่วโมงพี่ เพื่อมาต่อ flight เนี้ยกลับไทยก็คือต้องมา แล้วก็คือ bus ลงแล้วใช่ไหมคะแล้วบอกแท็กซี่แท็กซี่ไม่เข้าใจคำว่า airport ทำท่ากันอยู่นั่นอะชี้อยู่ตรงนั้นมาเกือบครึ่งชั่วโมงอะจะตก flight อยู่แล้ว จนแบบเออสุดท้ายมีเครื่องบินผ่านอะชี้ อย่างเงี้ย
เพื่อนพี่มีมาแล้วนะชี้แบบนี้ไปสวนนกเลยนะ มีนะ
แต่ว่าโชคดีที่ไปแล้วเราทันกันครึ่งชั่วโมงเกือบตก
เกือบตกเครื่องว่าเสียวสุดๆแล้ว แต่ยังไม่เท่าภาพติดตาจำไม่รู้ลืมของซุปเปอร์บอลภราดรศรีชาพันธ์ เหตุเกิดขึ้นกลางเมืองหลวงของประเทศอิตาลีครับ
มันตายได้เลยในวันนั้นน่ะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
แมตช์มาสเตอร์ซีรีส์ที่โรม มีข่าวใหญ่เลยนะนั้น ไฟไหม้โรงแรม เสียงเสียงอะไรดังๆตอนเช้านี่คือ แขกที่พักโรงแรมอาจจะไปเที่ยวกลับมาอะไรเงี้ยแก้ปัญหาวิธีของการได้ยินเสียงคนอื่นหรือเสียงตัดเสียงรอบนอกโดยที่ให้หลับสนิทใช้ earplug ทุกครั้งจะเป็นคนนอนใช้ earplug เวลาไปแข่งเผอิญว่าวันนั้นเนี่ย หลุดมาข้างหนึ่ง มันก็เลยทำให้เราได้ยินแล้วก็ได้ยินเสียงแบบเอะอะโวยวายช่วงตอนเช้าเปิดไฟแล้วก็มันเป็นหมอกหมดแล้วอะควันมันเข้ามาในห้องก็คือเอาอะไรดีวะตั้งสติก่อน พาสปอร์ต กระเป๋าไม้กระเป๋าไม้นิดชุดซ้อมซะหน่อยที่แบบยิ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 บเอาเอาเอาเท่าที่เอาได้อะไอกระเป๋าเดินทางใหญ่ช่างมันไม่พอเท่านั้นอันที่ฮาคือแบบ เข้าไปเข้าไปห้องน้ำสมัยก่อนพี่จะทำทำผมประมาณนี้แหละ ตรงนี้แหละสมัยก่อนทรงนี้แหละส่องกระจกซะหน่อย แล้วก็ล้างหน้าล้างไปแต่งผมแต่งผมหน่อย ยังมีเวลาแต่งผมฮาตรงนี้ <laughs> พอเปิดประตูไปเฮ้ยไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
หนักกว่าในห้องอีกนะ
หนักกว่าในห้องอีกแบบความโชคร้ายมีความโชคดีอยู่ประตูห้องไม่เปิดออกไปปุ๊บ เจออะไรวะ เจอประตูหนีไฟอยู่เยื้องแบบเยื้องนี่แหละประตูอยู่นี่ประตูหนีไฟอยู่นี่ ถ้าไม่งั้นไม่รู้ไปไหนเหมือนกันนะไปซ้ายไปขวาดีวะไม่เห็นแล้วเออลงไปข้างล่างปุ๊บก็เจอพ่อพ่อลงมาก่อนแล้วไม่รู้ลงมาตอนไหน
แต่ตอนนอน
พ่ออาจจะตื่นแล้วก็ได้
ตอนนอนไม่ได้นอนแก้ผ้านะ
ไม่นอนแก้ผ้า
โชคดีนะนอนแก้ผ้าอีกเรื่องนะ
อ๋อก็คงจะใส่ทันอยู่นะถ้ามีเวลาใส่เยลน่าจะใส่ทันอยู่ วิ่งลงมาแล้วก็ นักกีฬาอันนั้นคือ Official Hotel อ่ะก็คือทุกคนอยู่นั่นล็อตดงล็อตเด็กฮีวงฮีวิดอยู่นั่นหมดเลยทุกคนอยู่นั่นหมดเลยมันก็ลงมากันแบบมาอยู่หน้าโรงแรมอ่ะแบบเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น ไอ้คนอื่นไม่เห็นบางคนใส่ชุดแบบ ลงเหมือนอยู่ดีวิ่งมาเลยอ่ะคือ ยังคิดว่าในใจไม่มีเวลาทำอะไรเลยเหรอ ไม่มีเวลาหยิบจับอะไรเลยเหรอหรือห้องอาจจะหนักกว่าเราก็ได้อาจจะแบบไม่ไหวแล้วอาจจะแบบ ตื่นเต้นเกินอ่ะเรายังมีสติหยิบหยิบแต่งผมหน่อย
โอ้โห
ลงวิ่งลงไปแล้วหนาวช่วงนั้นหนาว
ไม่แต่งผมไม่ได้พี่
มันยังรู้สึกว่ามีเวลา <laughs> ก็ไปที่สถานทูตไทยซึ่งไม่ไกลจากโรงแรมชุดซ้อมมีทุกอย่างครบคอร์ดก็จองไว้แล้วยังอุตส่าห์ไปซ้อมตอนบ่ายด้วยความหน้าที่มันต้องมันต้องซ้อมอ่ะมันก็ต้องไปซ้อมตามรูทีนข้อดีคือถ้าไม่มีถ้าไม่ได้หยิบกระเป๋าออกมาก็อดไม่ต้องทำอะไร
สติสมาธิปัญญา หน้าที่ความรับผิดชอบสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด และทั้งหมดนี้คือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่เหล่าฮีโร่ทุกคนต่างเดินทางไปต่อสู้ เก็บเกี่ยวกลับมาด้วยตนเอง พร้อมบอกเล่าสู่แฟนกีฬาและน้องๆรุ่นหลังให้นำไปปรับใช้ เพราะขึ้นชื่อว่ากีฬาอาชีพ นอกจากฝีไม้ลายมือในสนามแล้ว ทักษะการเอาตัวรอดนอกสนาม เป็นอีกหนึ่งศาสตร์สำคัญที่ขาดไม่ได้จริงๆ